เอาละครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับ Tree of Savior Neverland ครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำคอนเทนต์ในส่วนของสายฟรีแล้วก็สายงบน้อยครับทำ ซี พี ให้ถึง หกแสนนะครับ ณ ปัจจุบันนะว่าเราจะหา ซี พี จากไหนได้บ้างนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเลเวลห้าสิบนะครับ เราไปดูในคลิปนี้คลิปเดียวเลยครับ รวบรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันก็เล่นประมาณนี้นะครับผมถ้าใครคิดว่านะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ ไลน์ แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละแปดบาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละแปดบาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา สามสิบห้า บาทครับผมเอาละครับเริ่มแรกเลยครับ ซี พี ที่เราจะได้และก็เพชรขาวต่างๆและก็วัตถุดิบต่างๆที่เราจะนำมาอัพตัวละครของเราเนี่ยหลักๆเลยนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของกิจกรรมครับปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมนะครับมาทำแต้ม active นะครับผมเล่นประมาณให้ถึง สามพัน แต้มนะครับก็รับสามกล่องในสามกล่องนะครับเราก็จะได้ของอย่างเช่นนะครับอัมพันแสงถ้าเราดวงดีเนาะเออประมาณนั้นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของมานานะครับผมในตรงนี้เนาะแล้วก็กาชานะครับแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะได้อะไรนะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมมาเช็คอินด้วยนะครับเช็คอินรายวันเนาะเราก็จะได้ในส่วนของมานาด้วยเหมือนกันแล้วก็เพชรขาวนะครับที่จะเอาไปทำตัวละครให้กับเรานั่นเองนะครับผม map ท่าเรือนะครับทุกคนเนี่ยอย่าลืมนะครับเข้าไปทำกันด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราเข้าไปทำเนี่ยหนึ่งก็คือให้เราตามหาแมวนะครับให้หมดเลยทุกเมืองนะครับสิ่งที่เราได้จากแมวนะครับจากที่ผมไปทำทั้งหมดเนี่ยแล้วก็โถนะครับหลักๆเลยที่เราได้นะครับผมในส่วนของเยลลี่นะครับผมตรงนี้นะเพื่อที่จะมาอัพแมวนะครับ boost ขั้นแมวขึ้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับผมคือมันได้เยอะจริงและทำให้เราเนี่ยมีนะครับเยลลี่เนี่ยมาอัพนะครับในส่วนของ อ่าผู้แมวแดงของเรานะครับซึ่งผู้แมวแดงของผมเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้ก็คือสายฟรีทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับผมเราก็ไปตามล่านะครับซึ่งการตามล่าเนี่ยไม่ยากอยู่แล้วนะครับผมเดินหาทุก map เดินหาทั่ว map อะทุกคนแล้วก็มันจะมีแมวบางตัวนะครับที่จะต้องใช้อีโมจิด้วยนะครับอย่าลืมเนาะมันจะแบบว่าให้เราทำหน้าตาแล้วก็ให้เราทำท่าทางนะครับผมตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมีอยู่สองตัวแหละที่จะให้เราทำมันเหมือนอ่าที่จะให้เราทำนะครับเราก็จะได้รับของพวกนี้นะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้เยอะมากๆในเมืองใหม่นะครับในการตามหาแมวฟองน้ำโถนะครับผมก็คือในส่วนของออกซินนะครับผมตรงนี้นะออกซินเนี่ยได้เยอะมากนะครับผมตรงนี้นะซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยมาทำการบิวนะครับตัวละครของผลมายาของเราเนี่ยขึ้นได้นะครับผมแล้วก็มี ซี พี ขึ้นได้นะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเนี่ยจะติดอยู่ที่ชั้นยี่สิบหกเหมือนทุกคนนะครับถ้าเราได้ออกซินเยอะเนี่ยอย่าลืมนะครับไปรีแล้วก็หาค่า stat ใหม่นะครับซึ่งถ้าผมรีเนี่ยผมก็ได้เยอะกว่าเดิมนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมรีนะครับรีใหม่นะเพราะว่าออกซินเราจะค่อนข้างเยอะมากนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่เราจะได้ก็คือนี่นี่เลยนะครับผมน้ำพุอีเคอร์ซึ่งน้ำพุอีเคอร์ก็ได้เยอะนะครับผมในการตามหาแมวเหมือนกันซึ่งเราก็จะทำ quest ด้วยนะครับอย่าลืมนะอย่าไปใส่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้าเป็นสายฟรีนะอย่าไปใส่ตัวใดตัวหนึ่งให้มันอ่าเลเวลสูงนะครับเพราะว่าเราต้องต้องทำ quest ครับให้สองตัวนี้ให้มันถึงห้าสิบเจ็ดนะครับผมต้องใส่อีเคอร์เนี่ยให้ถึงเลเวลห้าสิบเจ็ดด้วยนะครับอย่าลืมตรงนี้เนาะแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้นะอย่าลืมนะครับเมืองใหม่ถือว่าฟาร์มของได้เยอะมากแล้วก็เพชรขาวนะครับเพชรขาวก็ได้เยอะเหมือนกันโอเคทีนี้เราไปดูนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ห้าสิบเนี่ยมันอันนี้เนี่ยผมไม่ขอพูดละกันมันขึ้นอยู่กับดวงและก็การจองนะครับผมตรงนี้เนาะให้เรานะครับเก็บ cover ไว้เยอะๆนะครับผมแล้วก็มาทำการจองตรงนี้แหละนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาของห้าสิบมาขายนะครับให้เราไปเข้าไปตั้งค่าตรงนี้ก็ได้ครับเลือกอุปกรณ์อาชีพของเรานะครับแล้วก็ไปตั้งค่าเป็นเลเวลห้าสิบนะครับผมเราก็จะทำการนะครับนี่มาอย่างนี้แหละนะครับผมเนี่ยมาจองอย่างนี้แหละผมก็ยังไม่ได้สักชิ้นเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผม <laughs> ยังไม่ได้สักชิ้นเลยลงดันนะครับโอ้โหลงดันเดี๋ยวเราจะลงได้วันละสามครั้งนะครับผมอย่าลืมนะซึ่งในเขาตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราลงเนี่ยสองครั้งอยู่แล้วใช่ไหมครับผมในดันห้าสิบเนาะแต่ว่าเราจะได้ตั๋วนี้นะครับผมตั๋วนี้เนี่ยได้จากการลงน้ำพุอย่าลืมนะครับไปลงน้ำพุด้วยประมาณหนึ่งทุ่มเนาะน้ำพุเกิดนะครับผมเราก็เข้าไปที่กิลของเราแล้วก็ไปแช่น้ำพุให้จบกิจนะครับแล้วก็เราก็จะได้ตั๋วหนึ่งตั๋วนะครับมาฟรีแล้วเราจะลงได้สามครั้งเนาะ และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในกิลนั่นแหละนะทุกคนนะอันนี้ใครที่ดวงดีนะครับผมใครดวงดีนะก็จะ craft ได้นะครับซึ่งผมก็ craft มาสองวันแล้วนะครับก็ยังไม่ออกนะสำหรับของทองนะครับ ซึ่งผมซึ่งผมยอมรับเลยว่าตั้งแต่ขึ้นมาเลเวลห้าสิบเนี่ยหาของทองยากกว่านะครับยากกว่าตอนเลเวลสี่สิบ สามสิบมากๆเลยนะครับของทองค่อนข้างออกยากมากอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับบอกตรงๆเลยผมค่อนข้างหายากมากนะครับใครที่ได้ของห้าสิบเนี่ยผมเชื่อว่านะครับสายฟรีเนี่ยน่าจะแปะแปะ หกแสนห้าเกือบเกือบเจ็ดแสนแล้วนะครับถ้าใครมีของทองนะณปัจจุบันนะครับผมตรงนี้นะถ้าใครยังไม่มีใส่ของสี่สิบอยู่ก็คล้ายๆกันนะครับพลังน่าจะใกล้เคียงกันเนาะและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะได้นะครับผม ก็คือในกิจใหม่ด้วยเหมือนกันครับมันจะเป็นกิจอ่าหนึ่งก็คือมิติดวงตาเนี่ยเราลงทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมถ้าใครดวงดีนะครับก็ได้ผลมายานะครับมาอัปเกรดเป็นสองดาวเนาะประมาณนั้นนะครับแล้วก็กล่องด้วยนะครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวิหารต้นไม้นะครับซึ่งวิหารต้นไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เพิ่ม ซี พี ให้กับเราเยอะที่สุดแล้วนะครับสายฟรีนะอย่าลืมนะครับอย่าพลาดละกันนะครับซึ่งเราเนี่ยจำเป็นนะครับต้องไต่ชั้นด้วยเหมือนกันครับก็คือให้เราเนี่ยพัฒนานะครับตัวละครของเราเนี่ยพัฒนาผลมายาของเราเนี่ยให้ ซี พี มันสูงนะครับแล้วมาไต่นะครับนี่นะถ้าเราผ่านได้นะครับผมแต่ว่า บอกไว้ก่อนนะครับคือชั้นสามชั้นสี่เนี่ยเราเริ่มจะไต่ยากแล้วครับเพราะว่าหนึ่งแหละผลมายาของเรานะครับมัน ซี พี เราเนี่ยเราอัพต่อไปไม่ได้เพราะหนึ่งก็คือเราไม่ได้สองดาวนะครับเราค่อนข้างที่จะหาในส่วนของรูนแดงเนี่ยค่อนข้างยากมากนะครับผมแต่ถ้าเราอยู่ชั้นสามเนี่ยถ้าเราทำผ่านได้นะเราก็ยังมีโอกาสนะครับได้รูนแดงเหมือนกันนะครับผมชั้นสองเนี่ยมีรูนทองนะครับถ้าใครได้รูนทองเนี่ยบอกเลยนะครับ ซี พี ขึ้นเยอะนะครับผมหนึ่งชิ้นเนี่ยน่าจะตกอยู่ประมาณเกือบเกือบ สองพัน สามพัน ได้นะครับแล้วนะครับรูนเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเราเนี่ยสามารถอัปเกรดรูนได้ครับเราเนี่ยสามารถหาเอารูนนะครับถ้าเราได้รูนม่วงเนี่ยรูนม่วงนะครับเดี๋ยวผมถอนให้ดูนะรูนม่วงเนี่ย ซี พี หนึ่งชิ้นนะครับถ้าผมตีบวกนะอ่าถ้าเราตีบวกนะครับซึ่งผมตีบวกสี่นะครับผมตีบวกสี่เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย เลยนะทุกคนเห็นไหม ซี พี มันเยอะมากรูนนะครับอันนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญถ้าใครมีรูนนะครับทุกชนิดเนี่ยที่ใส่ครบแล้วถ้าเป็นรูนม่วงอ่ะคิดดูนะครับก็หลายหมื่นแล้วนะเอาจริงๆหลายหมื่นแล้วนะถ้าตัวไหนที่มันซ้ำแล้วมันครบหมดแล้วนะครับทั้งสองตัวเนี่ยเราก็เอามาทำการอัปเกรดรูนของเรานะครับประมาณนี้ซึ่งหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้ของอัปเกรดอยู่แล้วนะครับผมและถ้ามันได้ซ้ำเราก็สามารถนำมาอัปเกรดต่อไปได้พอเปิดรูนออกมาออฟมันดีนะครับเราดูออฟนะถ้าเราได้ออฟแบบว่าโอ้โหอันล้ำค่าอย่างนี้ครับผมหรือหายากอย่างเงี้ยดูดิ damage cri นะครับผมถ้าเราได้พวกนี้มาเนี่ยโอ้โหอย่างน้อยเนี่ยเราได้แบบขั้นสองก็ได้นะครับแบบอัพขั้นเนี่ยเราจะได้แบบว่าแม่นยำนะครับผมเห็นไหมได้แม่นยำมานี่ก็ดีมากๆแล้วนะ ซี พี เราก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันและอีกส่วนหนึ่งครับที่เราจะต้องได้นะครับผมในการที่เราเร่งเลเวลห้าสิบเนี่ย ซี พี ของเรานะครับก็จะมาจากการ์ดนะครับผมก็อย่าลืมเนาะการ์ดถ้าเราได้การ์ดแดงเนี่ยถึงแม้มันไม่ครบเซตนะครับเราก็เอามาใส่ก่อนได้เลยเชื่อผมนะครับซึ่ง มันช่วยอะไรเราได้เยอะนะครับซึ่งหนึ่งก็คือ ซี พี แหละซึ่งการ์ดผมเนี่ยแทบจะไม่สุดเลยนะครับอันนี้คือสายฟรีเนี่ยจะตกปัญหาเหมือนกันเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องของ mana นะครับ mana เราจะไม่พอใช้แต่ว่าเราอย่าไปซีเรียสเยอะครับผมถ้าเราทำไม่ตึงอ่ะพยายามทำให้ทุกตัวให้มัน standard ให้มันอยู่ที่บวกห้าหมดเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าทรัพยากรของเรามันไม่พออยู่แล้วนะครับทำให้ถึงบวกห้านะครับ ซี พี เราก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าการที่เราล้างนะครับล้างเนี่ยมันยังไม่สุดก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับถ้าเราเป็นการ์ดแดงนะการ์ดแดงขั้นสองเนี่ยล้างทีหนึ่งเนี่ย สองพันสี่ร้อย เลยนะครับสำหรับ mana ก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับเอาไว้ก่อนให้เราตีบวกสูงๆไว้ก่อนก็ได้นะครับค่อยล้างทีหลังอันนี้เนี่ยให้เราตีบวกนะครับ standard ให้อยู่ประมาณบวกห้าเนี่ยจะพอดีนะครับผมประมาณนี้แล้วคิดดูนะการตีหนึ่งครั้งนะครับผม แปดพันสี่ร้อย ถ้ามันไม่ติดเนี่ยผมบอกเลยครับเป็นอะไรที่ผมท้อที่สุดสำหรับเกมนี้ก็คือการตีการ์ดนะครับผมเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจริงนะครับเปอร์เซ็นต์อ่าหกสิบหกก็จริงนะครับแต่ว่าโอ้โห มันไม่ได้แบบง่ายขนาดนั้นนะครับผมมีตู้แตกยับอะผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่คือตัวผานที่ดีที่สุดนะครับผม ซี พี ของเราเนี่ยจะได้เยอะได้น้อยนะครับก็คือตลาดมืดตลาดมืดเนี่ยหนึ่งวันนะครับถ้าสมมุติว่าเราสุ่มรีออกมานะเห็นไหมครับผมรีได้อ่ากล่องออกซินสิบนะซื้อเลยนะครับถึงแม้มันจะใช้ cover ซื้อ สามแสน กว่าแต่เราซื้อเลยคุ้มนะครับผมบอกไว้ก่อนนะคุ้มตรงนี้นะครับยิ่งเรามีออกซินเยอะเนี่ยยิ่งดีนะครับพอเราได้อ่าพอเราได้ผลมายาของเราเนี่ยเพิ่มสองดาวใช่ไหมเราก็จะอัพขั้นต่อไปพอเราอัพขั้นต่อไปเนี่ยนะครับผมในส่วนของอ่าชั้นผลพรสวรรค์ของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นยี่สิบแปดใช่ไหมจากชั้นยี่สิบหกเนี่ยมันจะกลายเป็นยี่สิบแปดให้เราทำการ reset ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อเอาออกซินกลับมาแล้วมันรีใหม่นะครับผมเพราะว่าในชั้นยี่สิบหกเนี่ยก็คือออกซินเรามันเหลือใช่ไหมครับเราไปต่อไม่ได้ใช่ไหมอ่าเราก็เอามาเปิดตรงนี้อ่ะเปิดทิ้งเปิดมั่วไปหมดนะครับผม status ของเราก็หายนะครับก็อย่าลืมนะแบ่งด้วยนะครับแบ่งออกซินเนี่ยมาใส่ตัวที่สองด้วยเหมือนกันนะตรงนี้นะครับผม ซี พี เราก็จะได้เยอะเหมือนกันในส่วนของพูบแมวพูบแมวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไต่หอคอยได้สูงขนาดไหนนะครับผมอย่าลืมไปไต่หอคอยด้วยครับเพื่อใส่พูบแมวตัวช่วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เพิ่มตัวละพันกว่าอยู่นะครับถ้าเราไม่ได้อัพของนะก็เพิ่มอยู่นะครับผมแต่ถ้าเราอัพของแนะนำนะครับซึ่งปลาเนี่ยเราจะเหลือผมแนะนำอย่างนี้ครับปลาเราจะเหลือให้เราเนี่ยถ้าเรามีพูบแดงให้เราไปเน้นพูบแดงก่อนนะครับไปเน้นพูบแดงรีเอาของพูบทองนะครับทั้งหมดเลย แล้วเอาเยลลี่เนี่ยนะครับกับปลาเนี่ยมาใส่พูบแดงให้มันตันก่อนนะครับผมและจากนั้นเนี่ยค่อยไปทำพูบทองนะครับผมถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุตินะผมเก็บเยลลี่เนี่ย ครบ หนึ่งพัน ใช่ไหมอ่ะครบ หนึ่งพัน ไม่ว่าจะเป็นพูบทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราอัพขึ้นเนี่ยผมจะรีทั้งหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมถ้าผมรีผมจะได้หนึ่งร้อยสิบสองนะครับแต่ถ้า ทั้งหมดเลยนะครับที่รีออกมาแล้วมันได้ หนึ่งพัน เนี่ยผมจะรีออกทั้งหมดแล้วเอาไปใส่พูบแดงนะครับพัฒนาพูบแดงดีกว่าแล้วเหลือๆนะครับเหลือๆแล้วค่อยมาทำพูบทองอ่าทำไว้ก่อนก็ได้ไม่มีผิดนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยทำไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราเหลืออยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องอัพขั้นนะอย่างเช่นสีม่วงอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องอัพขั้นนะครับให้เราเก็บเยลลี่ก่อนแล้วก็มาอัพขั้นสัตว์ทองไปก่อนนะครับจนกว่าจะครบ หนึ่งพัน อ่ะทั้งหมดอ่ะที่เรารีออกมาจนกว่าจะครบ หนึ่งพัน อ่ะก็ค่อยไปใส่สัตว์แดงอ่าค่อยไปใส่พูบแดงนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะคุ้มกว่าเพราะว่าพูบแดงเนี่ยเป็นตัวอะไรที่แบบว่า ซี พี มันมันดีสองก็คือ damage มันแรงกว่าพูบทองแบบเยอะเลยนะครับถ้าเราจะบิวเนาะก็ตัวช่วยของเราเนี่ยก็อย่าลืมนะครับก็ไปใส่ปลาให้มันหมดน่ะทุกคนแต่แต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปอ่า boost ขั้นของมันก็ได้นะครับโดยใช้เยลลี่เนี่ย boost ขั้นเนี่ยเอามาใช้พูบทองดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับผม ซี พี เราก็เพิ่มเหมือนกันมันขึ้นอยู่กับการไต่หอคอยนะครับแล้วก็การตี เอ็น พี ซี นะครับการตี เอ็น พี ซี ของเราเนี่ยคือถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเดียวกันนั่นแหละทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองใหม่อะไรก็แล้วแต่เราไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวมันแรงเกินนะครับผมตัวนี้นะอ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือร้านแลกของอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เนี่ยเราจะสามารถแลกได้ตอนห้าสิบสามเนาะก็อย่าลืมนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็ลงดันไปเรื่อยๆก่อนลงดันวันละสามครั้งเราก็จะได้เก้านะครับเก้าชิ้นนะเศษนะครับผมได้วันละเก้าชิ้นและก็ไปคราฟอีกนะครับตามอ่าไปไปคราฟของนะครับผมในเตาหลอมอีกนะครับถ้าสามครั้งก็จะเป็นอีกสามนะครับก็จะเป็นสิบสองชิ้นนะครับผมถ้ามันมีโบนัสบวกหนึ่งก็จะเป็นอีกสี่นะครับก็จะเป็นวันละสิบสามชิ้นนะสำหรับเศษนะครับนี่ตรงนี้เลยวันละสิบสามชิ้นนี่ก็เอาอยู่นะเออแล้วก็ห้าสิบสามแล้วค่อยมาแลกนะครับของทองตัวไหนที่เราไม่มีแต่ว่าผมแนะนำนะครับในการแลกนะหนึ่งก็คือชุดห้ามแลกนะครับนะ อาวุธห้ามแลกนะครับเพราะว่าเราไปลุ้นเอาในเตาหลอมนะครับตรงนั้นนะเราหาได้อยู่แต่สิ่งที่เราจะต้องแลกนะครับหนึ่งก็คือรองเท้านะครับผมกางเกงอ่าถุงมืออะไรก็ได้นะครับนี่นี่อย่างเช่นนะครับปลอกแขนเนี่ยปลอกแขนนะครับปลอกแขนเนี่ยเราก็ใส่ได้เลยอ่ะแต่ว่าปลอกแขนในปัญหาก็คือมันเลเวลห้าสิบแปดนะมันค่อนข้างนานอยู่ถ้าเป็นเลเวลห้าสิบสามเนี่ยแนะนำกางเกงกับรองเท้านะครับประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเราจะจองจองก็เหมือนกันครับอารมณ์ก็เหมือนกันเลยในการจองนะครับนี่ในการจองก็คือมีนะครับปลอกแขนถุงมือกางเกงนะครับที่เราจะต้องจองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบเสื้ออย่างนี้นะครับผมอาวุธอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นนะอันนี้เนี่ยเราลุ้นเอาในเตาหลอมได้ครับถ้าเราสนุกถ้าเราจะเล่นจริงๆเราก็เติมนะครับเติมเพื่อเอาพัฒนาตัวละครนะครับการเติมเนี่ยจุดหลักๆนะครับปัจจัยสำคัญในการเติมของหลายๆคนก็คือเพื่อนนะครับผมอ่าถ้าเราเล่นคนเดียวก็ถ้าเราอินนะครับอินจริงสนุกจริงเราก็จะเติมนะครับประมาณนั้นนะการเล่นนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหอคอยนะครับเราก็พยายามไต่เนาะแต่กล่องหอคอยเนี่ยเราค่อนข้างที่จะซื้อไม่ได้แล้วนะครับถ้าเราไม่เติมจริงนะครับเพราะว่าในการฟาร์มเนี่ยฟาร์มค่อนข้างยาก ฟาร์มที่ไหนได้บ้างนะครับ หลักๆณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะฟาร์มจริงๆเนี่ยก็คือกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้เลยนะครับผมอ่าถ้าไทยบุก้านะครับในส่วนของผลมายาเนาะผลมายาเนี่ยณปัจจุบันเราสามารถฟาร์มได้นะครับอ่าฟาร์มได้จากไหนนะครับผมให้เราดูนะ quest นี้เป็นหลักเลยนะครับผลมายาเห็นไหมสองผลเนี่ยถึงเลเวลห้าสิบเจ็ด cover หนึ่งแสนสอง นะครับแล้วก็ออกซินแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะทำ rune ด้วยนะครับเป็นบวกหนึ่งบวกสองบวกสามเราก็จะได้รับทีละหนึ่งร้อยนะครับของสายฟรีสายงบน้อยนะครับเราก็จะทำได้ประมาณนี้แหละนะครับก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม